สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gee Money and More Channel นะคะ ช่องที่ไม่ว่าคุณจะเป็นใครการเงินก็เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณนะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้ค่ะ เหมือนเดิมว่ากีก็มี topic ดีๆ น่าสนใจมาคุยกับเพื่อนๆกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งครั้งนี้ค่ะ กีก็มาด้วยเรื่องของการลงทุนใน อี ที เอฟ นะคะ ซึ่งเป็นกอง อี ที เอฟ ต่างประเทศกองแรกที่กีมองว่ามันน่าสนใจมาก และกีคิดว่ากีจะลงทุน ไม่ใช่ลงทุนธรรมดาด้วยนะ จะลงทุนยาวๆเลย นั่นก็คือกองกองทุน ARK นะคะ เป็นกอง อี ที เอฟ ของต่างประเทศนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอะณปัจจุบันเนี้ยมันฮอตฮิตติดชาร์ตมาก คือมีชื่อเสียงโด่งดังและเป็น อี ที เอฟ ที่มาแรงมาก เพราะอะไรอ่ะ มันเป็นเพราะว่าเรื่องของธีมการลงทุนในตัว ARK Invest ค่ะ น่าสนใจมากนะคะว่ากองทุน อี ที เอฟ เหล่านี้นะคะ มีธีมการลงทุนที่เน้นลงทุนในหุ้นของบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวก disruption innovation ต่างๆนะคะอ่ะหลายๆคนอาจจะงงว่า disruption คืออะไร ถ้าคนที่ไม่ทราบก็คือ disruption เนี่ยเป็นธุรกิจนะคะที่สามารถเปลี่ยนโลกได้ หรือว่าเป็นการทำเอ่อ product หรือ service ต่างๆนะคะ ที่ทำให้แบบพัฒนาโลกต้นทุนถูกลงนะคะ มี innovation ใหม่ๆ ในโลกมากขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างเช่น Tesla เป็นต้นรถ อี วี car นะคะ หรือว่าอย่างเมื่อก่อนเราเราใช้เงินสดกัน ตอนนี้มันก็มีแบบพวก Digital Wallet อะไรต่างๆ ธุรกิจพวกนี้แหละค่ะ ที่เราเรียกว่า disruption of innovation นะคะ แล้วก็เป็นธุรกิจที่ ARK Invest เนี่ยเข้าไปลงทุน แต่ทำไมรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเขาไปลงทุนในธุรกิจ disruption บางคนอาจจะคิดว่าฟังแล้วดูเฉยๆ แต่ว่า ARK Invest ค่ะ เป็น อี ที เอฟ นะคะที่ลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนค่อนข้างสูงมาก แล้วก็ชนะตลาดนะคะ ชนะตลาดเนี่ยคือเราจะเทียบกับดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ มาดูกันว่าปีที่แล้วเนี่ยจริงๆ ARK เนี่ยทำผลตอบแทนได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในขณะที่ตลาด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย โดยรวมเนี่ยทำได้เพียง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ดังนั้นเองคนก็เลยเริ่มมาให้ความสนใจกองทุน ARK Invest กันเยอะมากว่า เอ๊ะ มันคือกองอะไร แล้วก็โด่งดังมาถึงประเทศไทยด้วยอ่าวันนี้นะคะ ทุกคนคงอยากรู้กันแล้วใช่ไหม เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ คนที่ผ่านมาดูช่องของ Gee Money and More แล้วยังไม่ได้ subscribe นะคะ กีก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วยกันกดไลค์แชร์คอมเมนต์ subscribe นะคะ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กด love แต่ถ้าทั้งชอบทั้งใช่ก็กด subscribe กันเร็วๆเลยค่ะ <laughs> ค่ะและก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนเลยว่า ARK คืออะไรนะคะ ARK Investment เนี่ยบริหารงานโดยบริษัท ARK Invest นะคะ ซึ่งเป็นกองทุนที่จัดตั้งขึ้นโดย Cathie Wood นะคะ ซึ่ง Cathie Wood ปัจจุบันเนี่ยเป็น Fund Manager ที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะคะ เรียกว่าไม่ว่า Cathie Wood จะพูดอะไรจะทำอะไรจะลงทุนหุ้นตัวไหนนะคะ ทุกคนจับตามองกันหนักมากอ่ะและ Cathie Wood นะคะก็เป็น founder ของ ARK Invest ด้วยนะคะ แล้วก็เป็น Fund Manager ของกองด้วย ซึ่ง กอง ARK นะคะ หรือว่า อี ที เอฟ ARK เนี่ยเขามีแบ่งธีมในการลงทุนนะคะ จริงอยู่ว่าเป็นธีมในการลงทุนในธุรกิจที่เป็น disruption innovation แต่เขามีการแบ่งแพลตฟอร์มไว้อย่างชัดเจนค่ะ ซึ่ง ARK Invest นะคะ มี อี ที เอฟ ด้วยกัน ห้า ตัวนะคะที่น่าสนใจ นั่นคือตัวแรกนะคะเป็น ARKQ ARKQ นะคะเป็น Autonomous Technology and Robotics ก็คือจะดูเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจทุกอย่างนะคะ ที่เป็น robot auto robot นะคะ เทคโนโลยีต่างๆ ก็ต่อมาคือ ARK W นะคะ ก็คือ ARK Next Gen Internet คือจะทำทุกอย่างเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะคะ Cloud Big Data Blockchain ต่างๆนะคะ อันที่ สาม คือ ARK G นะคะ ก็คือ Genomic Revolution คือกองเนี้ยจะทำเกี่ยวกับพวกเอ่อ healthcare ต่างๆนะคะ ดี เอ็น เอ จีน การวิเคราะห์วิจัยเกี่ยวกับด้านของสุขภาพ และ ARK F นะคะ ก็คือจะทำเกี่ยวกับการลงทุนในบริษัทที่ลงทุนเกี่ยวกับพวก innovation ของ FinTech นะคะ ด้านการเงินต่างๆ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพอย่างเช่น lending เอ่อ digital lending นะคะ wallet digital หรือว่าจะเป็นพวกแบบ FinTech อะไรต่างๆ ทั้งหมดเนี่ยที่แบงค์ใช้นะคะ ก็จะรวมอยู่ในกองนี้ และกองสุดท้ายนะคะที่เป็นกองที่รวม สี่ กองนี้ไว้ด้วยกัน นั่นคือ ARK นะคะ ซึ่งใน ARK เนี่ยก็คือถือว่าเป็นกองหลักแหละว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้มีแพลตฟอร์ม หรือว่าไม่ได้มีธุรกิจในใจที่ชัดเจนว่าฉันอยากจะลงแต่หุ่นยนต์ หรือว่าฉันอยากจะลงแต่อันนู้นอันนี้นะคะ เราสามารถมาลง ARK ได้ ก็คือจะเป็นธุรกิจทุกอย่างที่เป็นการ disruption ของ innovation นะคะอ่าฟังดูแล้วน่าสนใจใช่ไหมคะว่าเขาแบ่งแพลตฟอร์มออกมาอย่างชัดเจน และ ARK นะคะก็จัดตั้งการลงทุนโดยเป็นในรูปแบบของ อี ที เอฟ อ่ะพอมาถึงเรื่อง อี ที เอฟ หลายๆคนอาจจะงงแล้วก็สงสัยแล้วว่า เอ๊ะ แล้ว อี ที เอฟ คืออะไร มันแตกต่างจากกองทุนยังไงนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าจริงๆแล้วนะคะ กองทุนกับ อี ที เอฟ เนี่ยคล้ายๆกันเลย เพราะว่าจะเป็นจุดประสงค์นะคะ คือการจัดตั้งระดมเงินทุนขึ้นมานะคะ ของผู้ลงทุนทั้งหลาย และก็มีนโยบายของกองที่ชัดเจนนะคะในการลงทุน อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะว่าถ้าเป็น อี ที เอฟ ของไทยที่เราเห็นได้ใกล้ตัวที่สุดเลยเนี่ยก็จะเป็น ที เด็กซ์ นะคะ ที เด็กซ์ เนี่ยก็คือจะเป็น อี ที เอฟ ที่ลงทุนในหุ้น เซ็ต ห้าสิบ นะคะของประเทศไทย ซึ่งถ้าสมมุติเราซื้อ ที เด็กซ์ หนึ่งหุ้นเนี่ยมันก็จะเปรียบเทียบเท่ากับว่าเราได้ถือหุ้นใน เซ็ต ห้าสิบ ทั้งหมด ห้าสิบ ตัวแล้ว แต่ความแตกต่างของ ที เด็กซ์ กับ ARK คืออะไรนะคะ ที เด็กซ์ เนี่ยเราจะเรียกว่ามันเป็น Passive อี ที เอฟ Passive อี ที เอฟ คือว่า Fund Manager นะคะ หรือว่าคนที่ manage เงินในการลงทุนเนี่ยเขามีจุดประสงค์ในการลงทุนเพื่อให้ตัว อี ที เอฟ ตัวนี้นะคะ มีผลตอบแทนที่ล้อไปกับดัชนีที่อ้างอิง อย่างเช่นถ้าตัว ที เด็กซ์ เนี่ยผลตอบแทนก็คือจะต้องได้เท่ากับ เซ็ต ห้าสิบ ถูกไหมคะ แต่สำหรับ ARK ค่ะ มีความแตกต่างนะคะ เพราะว่า ARK เนี่ยคือ Active อี ที เอฟ ซึ่ง Active อี ที เอฟ เนี่ยหาไม่ได้ง่ายๆนะคะในโลก อันนี้หนึ่งเลยคือ ARK เนี่ยเป็น Active ซึ่งความแตกต่างคือ Fund Manager นะคะ เขาจะมีการ Trading หุ้นนะคะ คือซื้อเข้าขายออกอยู่ตลอดเวลา แต่อย่าเข้าใจผิดนะคะว่า Fund Manager จริงๆ ไม่ได้แบบ trading เป็น day trade หรือว่าอะไร แต่ว่าเขาจะมีจุดมุ่งหมายจุดประสงค์ของกองเนี่ยคือเพื่อที่จะลงทุนให้ชนะตลาดนั่นเองนะคะ เราถึงเรียกว่า active investment และข้อดีของการลงทุนใน อี ที เอฟ นะคะ จะบอกว่าต้นทุนของการบริหารจัดการการลงทุนเนี่ยมันค่อนข้างถูกมากๆนะคะ ซึ่ง ARK เนี่ยเขาทำ expense ratio ได้อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ expense ratio เนี่ยนะคะก็คือเป็นค่าใช้จ่ายที่ผู้ลงทุนเนี่ยจะต้องจ่ายในการบริหารจัดการการลงทุนของกองนะคะ ซึ่งเรียกง่ายๆว่าสมมติว่าเราลงทุน หนึ่งร้อย บาท เราจะจ่ายให้ ARK เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อปีเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเทียบเป็น cost เป็นต้นทุนเนี่ยกี่มองว่าถือว่าถูกมาก ถ้าหากเราเทียบกับกองทุนทั่วไปนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วกองทุนหุ้นทั่วไปเนี่ย ค่า expense ratio หรือว่าค่า management ต่างๆ all in รวมๆกันเนี่ย บางกองนะคะ สองจุดห้า หรือบางกองสูงถึงเกือบ สามเปอร์เซ็นต์เลยก็มีนะคะ ดังนั้นเองเนี่ยเราจะประหยัดต้นทุนในด้านของการลงทุน การ management ของ fund ไปได้เยอะ ถ้าเกิดว่าเราลงทุนใน อี ที เอฟ อ่ะแล้วหลายๆ คนอาจมีคำถามต่อว่าแล้ว อี ที เอฟ แตกต่างยังไงจากกองทุนปกติ ความแตกต่างมีอยู่นิดเดียวและข้อเดียวจริงๆค่ะว่า อี ที เอฟ นะคะเราสามารถเทรดได้เหมือนหุ้นปกติเลย ซึ่งจะเทรดในตลาดนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยจะเป็นไปตามหลัก demand กับ supply ของตลาดเลย แต่ถ้าเป็นกองทุนสมมติว่าเราเทียบกันนะคะ Apple to Apple ถ้าเป็นกองทุนเนี่ยทุกสิ้นวันกองทุนเขาจะมีการคิดมูลค่า เอ็น เอ วี นะคะ มูลค่าหน่วยของกอง แล้วก็ในการซื้อขายเนี่ย เวลาเราซื้อมันจะมี cut off time อยู่ เราซื้อวันนี้เราได้ราคาวันพรุ่งนี้ หรือว่าแม้แต่กระทั่งถ้าเราขายเนี่ยเงินเราก็อาจจะได้อีก สาม วันข้างหน้านะคะ ความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้ว่าในเรื่องของ liquidity สภาพคล่องของ อี ที เอฟ เนี่ยนะคะมันมีสูง แล้วก็เป็นเรื่องของ cost management fee การบริหารจัดการเนี่ยมันมีค่อนข้างต่ำ ดังนั้นนะคะ ถ้าใครสนใจในเรื่องของการลงทุนใน อี ที เอฟ นะคะ ARK ก็เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งที่ไม่เลวเลยว่าเราสามารถมี Fund Manager ที่เก่งนะคะ ฝีมือระดับโลกเนี่ยมาบริหารเงินให้กับเรานะคะ ด้วยต้นทุนที่ค่อนข้างถูกมากๆค่ะอ่ะ และทีนี้นะคะเรามาว่ากันถึง performance ของ ARK เมื่อเทียบกับ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กันดีกว่านะคะ เพราะว่า ARK เนี่ย benchmark นะคะ หรือว่าตัวเทียบเคียงของเขาเนี่ย คือเขาจะต้องวัดกับดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย โดยที่ปัจจุบันนะคะ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยก็คือจะรวมหุ้น ห้าร้อย ตัวนะคะของอเมริกาไว้ แต่ถ้าเรามาเทียบกับของ ARK เรามาดูกันว่าด้วยความที่ ARK เป็น Active Investment นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะค่อนข้าง selective นะคะ จะค่อนข้างเลือกว่าหุ้นตัวไหนที่เขาจะเข้าไปลงทุน ปัจจุบันนี้นะคะกอง ARK เนี่ยก็คือถือหุ้นอยู่ประมาณบวกลบไม่เกิน ห้าสิบ ตัวนะคะอ่ะแล้วเรามาดู performance ของ ARK กันดีกว่าว่าปีที่แล้วนะคะ ARK Investment เนี่ยทำผลตอบแทนได้ค่อนข้างสูงมากๆนะคะ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ทำได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์อ่ะถ้าดู สาม ปี ARK ทำได้ สามร้อยยี่สิบห้า นะคะ แต่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ทำได้แค่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แล้ว ห้า ปีล่ะ ARK ทำได้ พันเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะทำได้ หนึ่งร้อย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันค่อนข้าง conflict กับ theory นะคะที่แบบหลายๆ คนพูดไว้ แล้วก็ Warren Buffett เนี่ยชอบพูดไว้อย่างชัดเจนเลยว่า ไม่มีกองทุน active management นะคะ หรือ fund manager คนไหนเนี่ยที่จะสามารถลงทุนและเอาชนะตลาดในระยะยาวได้ แต่จริงๆ วันนี้ค่ะกี่ว่า ARK นะคะพิสูจน์แล้วกองทุน ARK เนี่ยนะคะ จริงๆ แล้วมันเริ่มมีมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ Track Record อาจจะไม่ได้ยาวนานมาก แต่กี่เชื่อว่าปัจจุบันนี้ค่ะ โลกเรามันเปลี่ยนไปแล้ว แล้วการลงทุนใน innovation เนี่ยมันเป็นอะไรที่ไปเร็วนะคะ แล้วกี่คิดว่าจริงๆ แล้วหุ้นกลุ่มนี้ค่ะ ยังมี potential ยังมีศักยภาพที่ยังโตได้อีกเยอะนะคะ Cathie Wood นะคะเขาพูดไว้ว่า you need to stand at the right side of technology ค่ะ ก็คือว่าเทคโนโลยีมันมีมากมายนะคะ แต่ถ้าเราอยู่ถูกข้างเราจะเป็นผู้ชนะอะทำไม Cathie Wood ถึงโด่งดังขนาดนี้ เรากลับมาเรื่องนี้ก่อน จริงๆ แล้ว Cathie Wood นะคะ เป็นคนเดียวค่ะ ในประมาณเมื่อ สาม ปีที่แล้วเนี่ยที่เขา call Tesla call Tesla คือเขาเชียร์เทสลามองว่าต้องซื้อแล้วเขาพูดเลยค่ะว่าเทสลานะคะในอนาคตเนี่ยในอีกไม่กี่ปีอะเทสลาจะราคาแตะ สี่พัน เหรียญ
Break out. Clearly, we believe is going to break out. And the longer the base, you say five years, the longer the base,
The longer,
you know, is a,
<laughs> yes.
the bigger the breakout. So we're really looking forward to that.
ซึ่งวันนี้นะคะจริงๆแล้วถ้าเทียบเท่าราคาของ Tesla ก่อนที่มันจะทำ Stock Split เนี่ยแตกพาร์นะคะ ก็คือตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยถึง สี่พัน เหรียญแล้วจริงๆ ซึ่งสร้างความฮือฮาให้กับคนค่อนข้างเยอะมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ Cathie Wood มาพูดถึง Tesla นะคะ ทุกคนก็แบบไม่เชื่อบางคนหาว่า Cathie Wood บ้าบ้างแหละ บางคนหาว่าเออไม่สมควรที่จะมาเป็น Fund Manager แต่วันนี้นะคะ Cathie Wood ได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว ซึ่งตรงนี้ค่ะมันน่าสนใจมากๆ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเขามี strategy ยังไงนะคะ ในการเลือกหุ้นว่าทำไม ARK เนี่ยถึงชนะตลาดโดยรวมได้อย่างขาดลอยเลยนะคะ อย่างแรกค่ะ เราไปดูคลิปสัมภาษณ์กันก่อนค่ะ
Starting point is from the top down, and we're looking for learning curves or cost curve declines that are associated with technology, and they're fairly consistent over time, depending on the technology. And uh, from a timing point of view, we want to make sure that we're ready for prime time, so we ask the question once we figured out the cost decline, okay, for every percentage point decline in price, how much does demand increase? Are we ready for prime time?
อ่าซึ่งเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเห็นในคลิปสัมภาษณ์นะคะบางคนฟังอาจจะงงแบบงงๆว่า เอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น คืออย่างนี้ค่ะ จริงๆ กี่ก็ดูหลายรอบมากนะคะ แล้วก็สรุปได้ว่าในการเลือกหุ้นในการลงทุนของ ARK Invest นะคะ เขาจะยึดหลักที่ว่า Wright's Law นะคะ ชื่อว่า Wright's Law เป็นหลัก Wright's Law เนี่ยคือหลักที่เขามองว่ากลุ่มธุรกิจนะคะ หรือบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ innovation เหล่านี้ณจุดจุดหนึ่งนะคะในการผลิตเนี่ยต้นทุนของบริษัทเหล่านี้จะถูกลงเรื่อยๆ และลดลงในอัตราคงที่นะคะ อย่างเช่น เพราะว่ายกตัวอย่างว่าถ้าสมมุติบริษัทเทสลาเนี่ยทำ อี วี car ใหม่ๆ แน่นอนว่าเริ่มแรกเนี่ย research and development ค่อนข้างสูงนะคะ ค่า cost ต่างๆ ในการเริ่มต้นเนี่ยมันค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ย cost ในจุดเริ่มต้นอะสูงอย่างแน่นอน แต่ถ้าเขาทำไปเรื่อยๆ มันจะได้เรื่องของ economy of scale ก็คือผลิตเยอะๆ ต้นทุนจะยิ่งถูกลงเรื่อยๆ และ Wright's Law บอกค่ะว่าณจุดๆหนึ่งนะคะ บริษัทเหล่านี้ต้นทุนจะลดลงเรื่อยๆ at constant rate ก็คือใน rate ที่คงที่คล้ายๆกับว่า cost นะคะ ก็ค่อยๆ ลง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 อย่างเงี้ย แต่ว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่ demand นะคะจะกลับขึ้นมาสวนทาง demand กลับขึ้นมาสวนทางก็อย่าง Tesla ยกตัวอย่างให้เห็นเลยว่าปัจจุบันเนี้ยเทรนด์ของรถ อี วี หรือว่าพลังงานสะอาดนะคะมันมาแรงแค่ไหนเนื่องจากว่า หนึ่ง มัน save cost save น้ำมัน ไม่ต้องใช้น้ำมันใช้ไฟฟ้า หรือว่าอะไรอีกหลาย ๆ อย่างนะคะเป็นเทรนด์ดังนั้นเองเนี่ยตัวนี้ค่ะช่วยกระตุ้น demand ในขณะที่บริษัท cost ลงนึกออกไหมคะ แต่ คนเนี่ย demand ขึ้น เขามองตรงนี้ค่ะว่าหลักในการลงทุนของ ARK Invest เนี่ยนะคะ เรียกว่า prime time คือจริงอยู่ว่าทุกคนสามารถหาหุ้นดีได้ หาหุ้นที่มันเป็น disruption ได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถเข้าซื้อใน prime time ได้นะคะ ซึ่ง Cathie Wood บอกเลยค่ะว่าจุดหลักๆที่ ARK ประสบความสำเร็จจริงๆ เพราะว่า ARK สามารถหาจุดตรงนี้เจอได้นะคะว่า prime time ว่าเขาควรจะเข้าซื้อณจุดไหนนะคะ และนี่คือหลักเกณฑ์สำคัญนะคะ ที่ทำให้ ARK ประสบความสำเร็จถึงทุกวันนี้นะคะ และแถมให้อีกอย่างหนึ่งจริง Cathie Wood เขาบอกว่าเขาค่อนข้างมีความเชื่อมั่นนะคะในทีม Research เขาอย่างมาก เพราะว่าปกติแล้วนะคะ ถ้าตามหลัก traditional ทั่วไปเนี่ยนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ ถ้าอย่างในประเทศไทยเห็นได้ชัดเลยว่าทุกคนนะคะ อย่างเช่น ถ้าเป็นนักวิเคราะห์ sector แบงก์ก็จะดูแต่ sector แบงก์ sector อาหาร sector energy อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่สำหรับ ARK นะคะทีมทีม Research ของเขาเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นแพลตฟอร์มเลยว่าอ่ะกลุ่ม Research นักวิเคราะห์กลุ่มนี้นะคะทำเกี่ยวกับเทคโนโลยีเกี่ยวกับหุ่นยนต์ทำเกี่ยวกับ robotic อีกกลุ่มหนึ่งอ่ะ you ทำเกี่ยวกับฟินเทคอีกกลุ่มหนึ่ง you ทำเกี่ยวกับ healthcare ซึ่งในหลาย ๆ กลุ่มเนี่ยนะคะ มันจะสามารถมา collab กันได้ collab คือยกตัวอย่างเช่น Tesla เลยว่า Tesla เนี่ยโอเคเขามี Robotruck มีตัวแบบหุ่นยนต์ต่างๆ มีเรื่องของสมองกล มีเรื่อง เอ ไอ มีเรื่อง Cloud มีเรื่อง Big Data ซึ่งหลาย ๆ Research เนี่ยพอหลาย ๆ Department นะคะ ห้ากองเนี่ยมารวมกันไอตัว สี่ กองที่บอกว่ามีแพลตฟอร์มหลาย ๆ อย่างเนี่ยพอ Research มารวมกันปุ๊บ แต่ละอันพูดว่า Tesla เป็นที่ หนึ่ง อันนี้ก็พูดว่าแพลตฟอร์มนี้ก็พูดว่าเรื่อง robo Tesla เป็นที่ หนึ่ง ดังนั้นในการ collab กันเนี่ยก็ยิ่งทำให้เขามั่นใจ เขายกตัวอย่างอย่างเช่น Tesla เลยว่าเขายิ่งมั่นใจว่าหุ้นตัวเนี้ยมันไปได้ไกลแน่นอน หลายๆ คนก็พูดถึงเรื่องนี้นะคะว่าอ๋อ มันแน่ล่ะว่า ARK Investment น่ะได้ผลตอบแทนเยอะขนาดเนี้ยก็เพราะว่าเขาถือ Tesla แต่กีอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าจริงๆ แล้วทุกคนก็อยากจะ beat ตลาดนะคะ อยากจะเอาชนะ Index ด้วยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นจริงๆ อันนี้มันเป็นสิ่งที่พวกเราต้องการอยู่แล้วว่าเราต้องการคนที่หาจุดนะคะ หาบริษัทเหล่านี้ให้เจอว่าบริษัทไหนเนี่ยที่มันจะสามารถ beat ตลาดได้ขนาดนี้นะคะ แล้ววันนี้ ARK Invest อะเขาทำให้เราแล้วจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะคือเหตุผลว่าทำไมกี่ถึงคิดว่า ARK Invest นะคะน่าสนใจ ค่ะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วอย่างเราเนี่ยด้วยความที่เราเป็นคนไทยเนี่ยปัจจุบันนี้ในการลงทุนหุ้นต่างประเทศเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเราอีกแล้วนะคะ เพราะว่าการเปิดพอร์ตหุ้นต่างประเทศได้เนี่ยง่ายนิดเดียวถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยค่ะกีถามอย่างหนึ่งว่าคุณเห็นไหมคะว่าบริษัทในประเทศไทย มีบริษัทไหนที่ทำรถ อี วี บ้าง มีบริษัทไหนที่ทำแบบ digital wallet บ้าง หรือว่ามีบริษัทไหนที่ทำแบบเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆที่มันจะเปลี่ยนโลกไหม ไม่มีค่ะ ซึ่งเรายังไม่สามารถหาได้นะตอนนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถแบ่งเงินส่วนหนึ่งของเราเนี่ยไปลงทุนใน อี ที เอฟ ที่ทำหน้าที่นะคะ ช่วยเฟ้นหาหุ้นดีๆให้กับเรานะคะ แล้วก็ลงทุนในธุรกิจที่มันจะสามารถเปลี่ยนโลกได้เนี่ยเราจะโตไปพร้อมๆกับโลกใบนี้ค่ะ กีเชื่อว่าในอีกสิบปีข้างหน้านะคะ innovation หรือว่าโลกของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเยอะมากนะคะ ถ้าเรายังคงอยู่แต่ในกรอบแล้วเราไม่ลองพิจารณาความเปลี่ยนแปลงของโลกนะคะ แล้วเกาะเทรนด์ไปกับมันเนี่ยมันจะเป็นค่าเสียโอกาสของเราทุกคนเลยนะคะ ดังนั้นค่ะคนไทยนะคะ ถ้าใครที่สนใจซื้อตัว อี ที เอฟ ของ ARK นะคะ แนะนำอย่างหนึ่งว่าจริงๆหาซื้อได้ไม่ยากเลยนะคะ แค่คุณต้องเปิดพอร์ตการลงทุนหุ้นต่างประเทศนะคะ เพราะว่า อี ที เอฟ เนี่ยมันก็เป็นเหมือนหุ้นตัวหนึ่งที่ list ในตลาดอเมริกานะคะ ที่เราสามารถเข้าซื้อขายได้ตลอด แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยในประเทศไทยโบรกเกอร์ต่างๆเนี่ยก็เปิดให้เราเทรดหุ้นต่างประเทศได้แล้วโดยเงินเริ่มต้นเนี่ยก็รู้สึกว่าช่วงนี้เริ่มต้นไม่เยอะแล้วนะ ประมาณ ห้าหมื่น บาทอะก็เริ่มเปิดพอร์ตได้แล้วนะคะอาจก็ลองดูกันค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่านักลงทุนบางท่านเนี่ย ถ้าคุณไม่สะดวกที่จะไปเปิดพอร์ตลงทุนหุ้นต่างประเทศนะคะ จริงๆประเทศไทยเนี่ยเขาก็มีบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนหลายๆบริษัทนะคะ ที่เขาไปลงทุนใน ARK แล้วก็ให้เราเนี่ยไปลงทุนผ่านเขาได้นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเราไปซื้อกองทุนผ่านบริษัทจัดตั้งนะคะ หรือว่า Fund Manager ที่ไทยอีกทีนึง แต่ว่าตรงนี้เราก็ต้องมี concern นิดนึงนะคะ ว่ามันก็จะมี cost ที่เพิ่มขึ้นด้วย อย่างเช่นยกตัวอย่างว่าเนื่องจากว่าในการที่เราถือนะคะ เราเราซื้อเนี่ยเราซื้อเป็นไทยบาท เพราะฉะนั้นในกองเนี่ยมันอาจจะมีค่า hedging cost แฝงอยู่ด้วยบางส่วนนะคะ หรือว่าค่าบริหารจัดการ ค่า custodian ค่านายทะเบียนอะไรต่างๆนะคะ ตรงนี้ต้องดูให้ดี เพราะว่าจริงๆแล้วกีจะบอกว่าในการที่เราเปิดพอร์ตหุ้นต่างประเทศเนี่ยเราสามารถไปซื้อตรงได้เลยนะคะ ง่ายนิดเดียว แล้วก็ต้นทุนเนี่ยถูกกว่าเยอะมากๆด้วย เพื่อนๆก็อาจจะต้องลอง weigh กันตรงนี้นิดนึงนะคะ ว่าสะดวกแบบไหนสำหรับวันนี้นะคะกีขอสรุปว่าจริงๆกองทุน ARK นะคะ เป็นกองทุนที่น่าสนใจมากเลยกองหนึ่งไม่ใช่กองทุนสิ อี ที เอฟ นะคะ ขอโทษด้วยถ้ากีพูดผิดเยอะ เป็น อี ที เอฟ ที่น่าสนใจมากๆนะคะ กองหนึ่งแล้วจะบอกว่า innovation นะคะ มันจะเป็นอะไรที่เปลี่ยนโลกเราได้นะคะ เราอาจจะไม่ต้องถนัดทุกอย่าง เราอาจจะไม่ต้องรู้เรื่อง robotic รู้เรื่องแบบ ดี เอ็น เอ หรือว่าอะไรต่างๆนะคะ ให้ ARK นะคะ หรือว่า ARK Invest เนี่ยทำงานแทนเรา แล้วถ้าเราสามารถถือทิ้งไปได้ยาวๆนะคะ กี่ว่ากองทุนไอตัว อี ที เอฟ กองนี้มันค่อนข้างมี potential ในการเติบโตสูงมากๆนะคะ ยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าก่อนลงทุนยังไงก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยพิจารณาใช้วิจารณญาณในการลงทุนนะคะ แล้วก็ศึกษาการลงทุนให้ดีด้วยค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็จบแล้วค่ะกับเรื่องของการลงทุนในกองทุน ARK นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือว่าสนใจนะคะ เราก็มาคุยกันได้นะคะ เหมือนเดิมคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย แล้วก็ใครที่ผ่านมาดูนะคะ แล้วคิดว่าคลิปนี้ดี ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วยกันไลค์แชร์ Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กี่เนี่ยได้แบ่งเวลาจากการทำงานนะคะ มาทำคลิปอย่างนี้ต่อไปด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะคะเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ก็ขอให้ทุกคนนะคะ โชคดีกันในการลงทุนนะคะ ขอบคุณที่ดูกันจนจบค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย